นี่เป็นประตูพิธ่ายและเป็นประตูที่5ของลาฟาเอลยิงเข้าไปอย่างสวยงามก็ได้ยยิงไก่เนาะสวยกับทางนั้นมาสเตอร์7 FC อาณาธะทางนั้นจำสักไป7-0พนะร้อมนั้นยังเห็ดทางน,าน, ael, นั้นลาฟาเอลก็ยิงไปแล้ว5ประตูจากการขันลงเพียง1น,นัดนะะถาเบังนาที2จะสามารถยิงได้หลายสมัย เดี๋ยวเราไปพิจาริกันที่ประวัติย่อๆของทางด้านลาฟาเอลกันกันน่ะเพิ่นแกปัจจุบันก็นอายุ30ปีนะ่ะเส่งเพิ่นแกเคยเล่นกับ,นนบสมสรนในประเทศบราซิลมาหลายสมสรนโดยเฉพาะเมื่อในปี1000โดยเฉพาะเมื่อในปี2017หาปี 2, 2018แกดินในกับสมสรนเมสกิต้า สมสอนในประเทศบราซิลนะซึ่งมันก็นได้รับออกาสศลงสนามไปถึงเจาสามนัดกันยิงไปถึง11ประตูก่อนที่มันจะย้ายไปลินนะครับสมสอนในลีกสูงสุดของสอปปอลาวในปี2019กับกับสมสอนเอฟซีจันทบุ